เป็นห่วง แต่ถ้าเกิดว่ามีบาปอกุศลกีดกั้นขวางกั้นไม่ให้ไปสู่สุคติอยู่ อาศัยบุญกุศลที่เฮาทรงให้นี่แหละ บรรพชนบุรพชนของเรา ก็จะ หลุดพ้นจากบาปอกุศลนั้นได้ อันนี้คือบุรพชนความเป็นมาของบ้านเข่งใหญ่ของเฮา ที่นี่บุรพาจารย์ที่มาพร้อม ตะผุดคือกัน จนมาถึงญาทานอินมาสร้างบ้านแปลงเมืองกับพ่อใหญ่โตอยู่นี้ สร้างแล้วเจ้าอาวาสรูปแรก หลวงพ่อโสมเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก บ้านเข่งใหญ่ของเฮา เป็นมาเรื่อยจนรูปที่ 11 ก็คือพระหลวงพ่อพระครูวาทีธรรมรส เป็นเจ้าอาวาสรูปที่ 11 ของบ้านเข่งใหญ่ของเฮา หลวงพ่อเพิ่นกับผ้าหยาดผ้าโยมสร้างบ้านแปลงเมือง บูรณะอุโบสถเก่า สร้างอุโบสถใหม่ สร้างศาลาการประเรียนตั้งกุฏิสร้างเมรุสร้างหอระฆัง อันนี้เฮ็ดในวัด นอกจากนั้นยังผ้าหยาดผ้าโยมทำสาธารณประโยชน์ ขุดบ่อน้ำไว้ใส่ในหมู่บ้าน ผ้าหยาดผ้าโยมตัดถนนอีกบ่ธรรมดาหลวงพ่อเฮา ผ้าหยาดผ้าโยมเฮ็ดถนนจากหมู่บ้านนี้ไปหาหมู่บ้านนี้ ข้ามทงไป มองใดมีห้วยมองใดมีแม่น้ำผ้าหยาดผ้าโยม เฮ็ดสะพานใหม่ เฮ็ดสะพานใหม่แล้วต่อไปต่อมามันได้บ่คงทน พากันของงบจากราชการโดยอาศัยบารมีหลวงพ่อ สร้างสะพานเป็นปูนทุกมือนี้ นอกจากนั้นทางฝายน้ำล้นหลายอย่างหลายประการ อันนี้เป็นบุรพาจารย์นอกจากเพิ่นสิสร้างเสนาสนะ สร้างสาธารณประโยชน์อย่างนี้แล้ว เพิ่นก็ยังพัฒนาจิตใจญาติโยมทั้งหลาย ให้เป็นผู้มีคุณงามความดีด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ประคบประหงมดูแล สร้างบ้านแปลงเมือง มาควบคู่กับฝ่ายบ้านมาคู่กับ ฝ่ายวัด จนวัดเฮามีชื่อเสียง ชื่อเสียงฮอดไสชื่อเสียงไปจนฮอดจังหวัดอื่น แม้แต่หลวงปู่แหวน สุจินโน หลวงปู่แหวนก็ยังมาเรียนหนังสืออยู่บ้านนี้ หลวงปู่แหวนสุจินโนก็มาเรียนหนังสือมาศึกษาพระธรรมอยู่บ้านเชียงใหญ่เฮานี้ หลวงปู่เทศเทศลังสีก็มาบวชเรียนอยู่นี่คือเบิ่งติล่ะ บ้านเฮานี่เป็น บุรพชนบุรพาจารย์สืบทอดมาจากคุณแล้วพระวรพระดา มีคุณงามความดีมีครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลทรงธรรม หลวงพ่อชาสุภัทโทวัดหนองป่าพง ก็มาเรียนหนังสืออยู่นี่คือเบิ่ง หลวงปู่ชาก็มา หลวงปู่ทีเขมจารีก็มา มาเรียนหนังสืออยู่นี่ ญาติพี่น้องจะต้องมาประคบประหงม เลี้ยงเฮา มีบุญมีกุศลอีหยัง มีคุณหยังแก่เฮา เป็นหยังคือไปเลี้ยง คนที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายที่จะเลี้ยงลูก แล้วบ่ขอบ่ได้ระลึกนึกถึงว่าลูกสิทำอีหยังตอบแทน หรือไม่ได้ระลึกนึกถึงว่า ลูกคนนี้มีบุญคุณอีหยังแก่เฮา เรียกว่าบุพการี เพิ่นยังว่าเป็นคนที่หาได้ยาก เฮาเฮ็ดดีแก่ผู้อื่น ทำดีแก่บุคคลผู้อื่น ถ้ายัง คิดว่าเราจะได้อะไรตอบแทนจากเขา อันนี้ยังไม่เป็นบุพการีนะ ก็เป็นการสร้างคุณงามความดีอยู่แต่ไม่เป็นบุพการี บุพการีคือให้เฮ็ดโดยคุณงามความดี เฮ็ดเพื่อคุณงามความดี โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย มาวัดมาว่าก็ดีเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ทำสาธารณประโยชน์อิหยังก็ดี บ่ได้คิดว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วจะต้องได้อะไรตอบแทน คนอื่นจะต้องมาตอบแทนเรานี่บ่คิดแนวนี้ ก็เรียกว่าเป็นบุพการี บุคคลผู้กระทำอุปการะก่อน โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน มันจึงหาได้ยาก
จะภูมาทาเทวนาคามหิธิกาปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุสาสนังอากาสถาจะภูมาทาเทวนาคามหิธิกาปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุปานิโน อากาสถาจะภูมาทาเทวนาคามหิธิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุโนสทาอากาสถาจะภูมาทาเทวนาคามหิธิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ โส ทิคา ชันตุเทวตา คาตา
นะโม เมพุทธเต
ชะสา รัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวา นารายปรเมศวราสิทธิพรหมาจ ทาจะจตุโลกาภิรักขกาสมุทาภูตาคังคาจะสาพชัยยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยหารณกาลนิสยนิลยเสยเสระสุเมรุราชปนาราชีชัยชัยคัมภีรโสภินาเกณฑานาคีปิสาจภูตาคาริชัยชัยทุนิมิตโรคีชัยชัยสิงคีสุธาคานามุขชาชัยชัยรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคปุระคันตกาชัยชัยปัจจคณตุรังคณสุการภูชังคสีหาพยาคติปาชัยชัยรุณมุขยาตาชินเสนาริปุปุณสุติรติชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตาเรสทาสุชัยชัยชัยธรณีสานาติสทาชัยชัยมังกรยาภวะเกชัยชัยวรุณยเกชัยชัยรักเสสุรภูชเตชาชัยชัยพระเมตตาคณาชัยชัยราชาติราชชัยชัยชัยปัทวิสัพพังชัยชัยหรัง ปเจกพุทธสาวกังชัยชัยมเหสุรังมหโรหรินทเทวาชัยชัยพรหมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณโควิรูปโค
จันทิมาราวิน
โทจาเวนตโยจากุเวโรวรุโนปิจาคิวายโยจาปาชุนโหกุมารโรทตารัตโกอัทรสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะทโยเยสิโนสาวกาสาเพชยราโมภวันตุโนชัยธรรมโมจาสังโฆจาทัส โรจาชัยยกังเอเตนะชัยเตเชนะโสติภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุโนชยมังคลังชยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโย อุงโคชยุงโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโย อุงโคชยุงโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโย อุงโคชยุงโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโย อุงโคชยุงโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโย อุงโคชยุงโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตถานาคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโย อุงโคชยุงโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตถาสัพพคณามเหสิโน สุนันตุโภนโตเยเทวา สมิงฐาเนอธิคตาติคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสั Sabbe pūrentu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vāsā valāhakā, rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittasukhaṃ āharantu.